ในที่สุด Mobile Suit Gundam GQuuuuuuX ก็จบลงไปแล้วนะครับ ทำให้ในวันนี้ Extract File ของเราก็ถึงเวลาที่จะมาเจาะลึกข้อมูลของกันดั้มในภาคนี้กันแล้ว โดยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหุ่นตัวหลักของเรานะครับ กับหุ่นดีไซน์สุดแหวกในโลกคู่ขนานของศักราช ยู ซี Mobile Suit Omega Psycho Mill รุ่นล่าสุดใน GQuuuuuuX ในปีศักราชอวกาศที่ ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า ช่วงสงครามหนึ่งปี Char Aznable พร้อมกับหน่วยทหารของ Zeon ได้เข้ายึด mobile suit รุ่นใหม่ของทางกองทัพสหพันธ์โลกมาได้ นั่นก็คือ mobile suit สีขาว ในนามว่า RX-78-02 White Gundam ทำให้หลังจากนั้นด้วยศักยภาพของกันดั้มและก็ชาซึ่งเป็นมนุษย์สายพันธุ์ใหม่อย่าง New Type จะทำให้กระแสของสงครามในครั้งนี้ Zeon จึงมีความได้เปรียบมากกว่าสหพันธ์ อีกทั้งในช่วงนั้นยังทำให้ทาง Zeon มีวิทยาการต่างๆ จากการ Reverse Engineering กันดั้มเครื่องนี้ไปอีก บวกกับที่ในช่วงนั้น ระบบใหม่ที่อยู่ในขั้นทดลองอย่าง Psycho Mill หรือเรียกกันว่า Alpha Psycho Mill จะถูกนำออกมาจากโปรเจกต์ Mobile Armor ที่ไม่ได้ถูกสร้าง และนำมาติดตั้งให้กับกันดั้มเครื่องนี้ พร้อมกับดัดแปลงมันจนกลายเป็น gMS-α Red Gundam หุ่นที่พลิกโฉมหน้าของสงครามนำชัยชนะมาสู่ Zeon ในหลายต่อหลายศึกนะครับ กระทั่งในช่วงปี ยู ซี ที่ ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ กว่าๆ หลังจากสงครามหนึ่งปีได้สิ้นสุดลงไปแล้วด้วยชัยชนะของทาง Zeon Mobile Suit Gundam Type เครื่องใหม่ก็ได้ถูกพัฒนาออกมาเพื่อใช้เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างยุคใหม่ให้กับโลกใบนี้ GQuuuuuuX GMS Omega Gundam GQuuuuuuX หรือที่ถูกเรียกกันว่า GQuuuuuuX เป็น mobile suit รุ่น prototype เครื่องล่าสุดที่ถูกพัฒนาขึ้นมาสำหรับ New Type โดยเฉพาะ ซึ่งมันก็ถูกพัฒนาจากข้อมูลของ mobile suit จากสหพันธ์อย่างกันดั้มที่ชาได้ยึดมา โดย mobile suit เครื่องนี้นั้นได้มุ่งเน้นให้เป็นหุ่นต่อสู้ระยะประชิดเป็นหลัก ที่จะมีระบบต่างๆ เหมือนกับ White หรือว่า Red Gundam แต่จะเป็นเวอร์ชั่นที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาให้ทรงประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทั้งเซ็นเซอร์รูปแบบคล้ายดวงตา ซึ่งต่างจากหุ่นแบบเดิมของ Zeon ที่จะเป็นรูปแบบ Mono Eye อาวุธรูปแบบลำแสง ระบบป้องกันแบบ Eye Field และก็ Core Fighter ห้องนักบินแบบแยกส่วนเป็นยานรบได้เพื่อใช้ในการหลบหนีฉุกเฉิน อีกทั้งสิ่งที่เป็นจุดเด่นหลักของหุ่นตัวนี้ ก็คือระบบ Psycho Mill System Omega Type ระบบควบคุม mobile suit ด้วยคลื่นพลังจิตภายในสมองของนักบินที่เป็น New Type ซึ่งมันถูกพัฒนาต่อมาจากรุ่น Alpha ของ Red Gundam ที่ถึงแม้ว่าเดิมทีระบบนี้จะถูกสั่งห้ามใช้งานไปแล้วตั้งแต่ช่วงหลังจบสงครามหนึ่งปี แต่กลุ่มของทาง Zeon ที่มีคิชิเรียซาบี้เป็นผู้บัญชาการ ก็ได้ทำการวิจัยระบบนี้ต่อ และถูกนำมาติดตั้งให้กับ GQuuuuuuX จึงทำให้หุ่นเครื่องนี้มีความทรงพลังเป็นอย่างมาก หากได้นักบินที่เป็น New Type มนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่มีความสามารถทั้งด้านคลื่นพลังจิต สมรรถนะทางด้านร่างกาย ตลอดไปจนถึงการรับรู้เชิงพื้นที่ที่สูงกว่ามนุษย์ทั่วไปเป็นอย่างมากเป็นผู้บังคับ กับที่จริงๆแล้ว หุ่นเครื่องนี้ยังมีความพิเศษมากกว่านี้ เพราะชิ้นส่วนในการสร้างระบบไซโคมิลมันจะมาจากอีกโลกหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งไว้ผมจะเอาไปเล่าในรายละเอียดของด้านระบบหลังจากนี้ และนอกจากนี้จริงๆแล้ว GQuuuuuuX นั้นจะถูกสร้างมาพร้อมกับ unit พี่น้องอีกหนึ่งเครื่อง นั่นก็คือกันดั้มที่มีชื่อว่า gMS-κ GFreD ที่ยังไม่ได้ถูกนำออกมาใช้ในตอนนี้นะครับ ต่อมาในช่วงปี U C ที่ ศูนย์ศูนย์แปดห้า กันดั้ม QuuuuuuX ได้ถูกมอบหมายให้เข้าประจำการบนยานโซดอน อดีตยานชั้นเปกาซัสที่ก็ยึดมาจากทางฝั่งสหพันธ์โลกเช่นกัน และมุ่งหน้าไปยังไซซิกรัฐเอกราชที่เป็นกลุ่มโคโลนีในบริเวณจุดรากันโฟ เพื่อปฏิบัติการตามล่ากันดั้มสีแดงและภารกิจลับครับ โดย GQuuuuuuX ได้ถูกส่งมอบให้กับร้อยโทซาเวียโอลิเวตนิวไทป์ภายใต้บังคับบัญชาของคิชิเรียเป็นผู้บังคับ ก่อนที่จะต้องเข้าปะทะกับเรดกันดั้มที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างปริศนาทำให้พันเอกชาเรียบูได้สั่งการให้เขาใช้ไซโคมิลโอเมก้าไทป์แต่เขาก็ไม่สามารถเปิดใช้งานมันได้ ส่งผลให้การต่อสู้เลยเถิดเข้าไปภายในโคโลนีทำให้หลังจากนั้น Amate Yuzuriha เด็กสาวเบื่อโลกที่กำลังเข้าไปพัวพันกับ Clan Battle การต่อสู้ผิดกฎหมายภายในไซซิกก็ได้กระโจนขึ้นไปบังคับกันดั้ม QuuuuuuX ต่อสู้กับโพลิสซาคุ จนทำให้เธอกลายมาเป็นนักบินของ GQuuuuuuX นับตั้งแต่นั้นครับ หลังจากเล่าความเป็นมาตัวหุ่นกันไปซะเยอะแล้ว ผมจะพามาดูที่ด้านอาวุธ และก็อุปกรณ์ต่างๆ ของกันดั้ม QuuuuuuX เครื่องนี้กันบ้างนะครับ งั้นก็มาเริ่มกันเลยจากชิ้นแรก อย่างวอลแคนปืนกลจำนวน สี่ กระบอก ที่ถูกติดตั้งไว้บริเวณ manubrium หรือก็คือประมาณช่วงที่ดูเหมือนกระดูกไหปลาร้าของตัวหุ่น หรือว่าส่วนด้านบนของอกนะครับสำหรับป้องกันตัวในระยะประชิด แล้วก็ทำลายเซ็นเซอร์ของ mobile suit หรือว่าต่อต้านอากาศยานก็ได้ครับ Beam Saber ดาบลำแสงอนุภาคจำนวน สอง เล่มสำหรับการต่อสู้ระยะประชิด ที่ส่วนด้ามจับจะมีดีไซน์คล้ายกับวงแหวนที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนการ์ดป้องกันส่วนมือ ตัว Beam Saber จะทำงานโดยการปล่อยอนุภาคมินอฟสกี้พลังงานสูง ภายในด้ามจับ และคงสภาพของพลังงานนั้นไว้ในรูปแบบใบมีด ผ่านสนามพลัง I-Field ตัวใบมีดพลังงานก็จะมีอุณหภูมิที่สูงมาก สามารถตัดผ่านเกราะได้แทบจะทุกชนิด เว้นแต่พวกที่มีสารต่อต้าน beam แล้วก็ E-Cap จะสามารถชาร์จพลังใหม่ได้จากเตาปฏิกรณ์ภายในตัวหุ่นมาเก็บไว้ที่ด้านหลังเอวครับ Beam Rifle อาวุธระยะไกลหลักของ GQuuuuuuX มีพลังงานในการทำลายล้างที่สูง แต่ในเรื่องดูเหมือนว่า Machu จะเน้นเข้าไปซัดวงในซะมากกว่า เลยไม่ค่อยได้ใช้อาวุธนี้นะครับ Shield โล่ขนาดกลางที่ติดตั้งไว้ที่แขนซ้ายสำหรับป้องกันการโจมตีต่างๆ ตัวโล่ยังสามารถใช้ในการสะท้อนความร้อนออกจากตัวหุ่น เมื่อใช้ในการป้องกันสำหรับการฝ่าเข้าชั้นบรรยากาศ อีกทั้งมันยังมีการติดตั้ง I-Field Generator ระบบที่จะปล่อยอนุภาคมินอฟสกี้ อนุภาคบวกและลบ เพื่อจัดเรียงตัวเป็นโครงข่ายลูกบาศก์สามมิติ ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และด้วยแรงผลักกับแรงไฟฟ้าสถิตที่เกิดขึ้น มันจะทำให้เกิดเกราะพลังงานที่เรียกว่า I-Field กับเนื่องจากที่ I-Field จะไม่สามารถแทรกผ่านวัตถุที่นำไฟฟ้า เช่นโลหะ น้ำ หรือว่าพลาสมาได้ แต่มันจะสามารถผลักดันอนุภาคพลังงานที่ยิงหรือปล่อยออกมาจากอาวุธได้ ผลคือสนามพลังนี้จะสามารถเบี่ยงเบนลำแสงจากการโจมตีของศัตรูได้ครับ โทมิโนสุเกะ Heat Hawk ขวานความร้อนสำหรับการต่อสู้ระยะประชิด ที่ใช้การเร่งความร้อนในการตัดผ่านเกราะของศัตรู โดยพลังงานความร้อนจะถูกส่งผ่านจากเตาปฏิกรณ์ภายในตัวหุ่นมาที่ฝ่ามือ เพื่อพร้อมสำหรับการใช้งาน ที่โทมิโนสุเกะชิ้นนี้จะเป็นการจำลองมาจาก Heat Hawk ของ เอ็ม เอส ศูนย์หก ซาคุหุ่นรุ่นผลิตจำนวนมากในช่วงสงครามหนึ่งปี ที่สร้างโดยเจสซี่ของกลุ่ม Pomeranian Clan โดยมันจะมีขนาดของขวานที่ใหญ่กว่า และท่อส่งพลังงานที่ยาวขึ้น กับด้ามจับที่สั้นกว่ารุ่นมาตรฐาน ซึ่งมันไม่ใช่อาวุธดั้งเดิมที่ติดตั้งมากับ GQuuuuuuX นะครับ ต่อไปจะเป็นรายละเอียดของระบบบนตัว GQuuuuuuX กันนะครับ เนื่องจากมีพื้นฐานมาจากกันดั้มเลยทำให้ระบบส่วนใหญ่นั้นเหมือนกัน และมีจำนวนไม่มาก แต่ด้านประสิทธิภาพนั้นจะสูงกว่ารุ่นเดิมเป็นอย่างมากนะครับ เริ่มกันที่ Core Fighter บนตัวหุ่นจะมีการติดตั้งห้องนักบิน ระบบควบคุม และ Thruster Backpack ไว้แยกออกจากตัวหุ่น ที่เรียกว่า Core Fighter ซึ่งมันก็จะสามารถดีดตัวได้ในกรณีฉุกเฉิน และยังทำหน้าที่เป็นยานรบขับเคลื่อนได้อย่างอิสระอย่างสมบูรณ์ อีกทั้งยังใช้งานได้ทั้งบนอวกาศ ในชั้นบรรยากาศ และก็ใต้น้ำได้อย่างครบถ้วนเลยนะครับ Dummy ในศักราช ยู ซี อนุภาคมินอฟสกี้จะสามารถทำการรบกวนเรดาร์ เซ็นเซอร์ หรือระบบตรวจจับการมองเห็นอื่นๆได้ ด้วยเหตุนี้มันจึงสามารถถูกหลอกได้ด้วยหุ่นจำลองเป่าลม ที่ถูกออกแบบมาให้มีลักษณะคล้ายกับ mobile suit ดาวเคราะห์น้อย หรือแม้กระทั่งยานรบ ซึ่งก็มีติดตั้งไว้บน GQuuuuuuX ด้วยเช่นกันนะครับ Omega Psychomule System หรือ Endymion Unit เป็นระบบ Psychomule ที่ถูกปรับปรุงให้มีขนาดเล็กลง แต่มีประสิทธิภาพที่มากขึ้นกว่า Alpha Psychomule ที่เดิมทีในรุ่น Alpha ไว้ใช้ในการควบคุมระยะไกลเพียงเท่านั้น แต่ในรุ่น Omega นี้จะสามารถให้นักบินใช้ในการควบคุมตัวหุ่นได้ทั้งเครื่องผ่านคลื่นสมองของนักบินเพียงอย่างเดียว กับนอกจากนี้ Omega Psychomule ยังเสริมความเร็วในการตอบสนองของนักบิน ที่ช่วยให้การบังคับหุ่นมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นตามไปด้วย แต่ถึงอย่างนั้นผู้ที่จะสามารถใช้งานระบบนี้ได้ ก็ต้องเป็นนักบิน New Type ผู้ที่มีคลื่นพลังจิตในสมองสูงมากเท่านั้น ถึงจะสามารถเปิดใช้งานระบบนี้ได้ โดยวิธีการใช้งานก็ต้องใส่อุปกรณ์ยืนยัน รูปร่างคล้ายกับตลับเทปก่อนจะใช้งาน และตามด้วยอาศัยคลื่นพลังจิตของนักบิน ในการปลดล็อกระบบที่เมื่อใช้งานจะทำให้ตัวกันดั้มเปลี่ยนรูปร่างไปเล็กน้อย ส่วนที่คล้ายกับเสาอากาศจะถูกปลดออก จนกลายเป็นเหมือนเขาของตัวหุ่น ห้องนักบินจะมี interface รูปแบบเฉพาะที่มีลักษณะคล้ายกับฝ่ามือและแขนออกมาเพื่อใช้ในการควบคุมแทน กับสิ่งที่ทำให้ Omega Psychomule หรือว่า Endymion Unit นี้ทรงพลังเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันถูกสร้างขึ้นจาก O Part หรือว่า Out of Place Part ชิ้นส่วนที่มาจากโลกอีกฟาก ซึ่งไม่ควรมีตัวตนอยู่ในโลกใบนี้ เช่นเดียวกับ Rose of Sharon ครับ ที่ส่วนนี้จะสามารถสร้างปรากฏการณ์ลึกลับที่เรียกว่าเซกโนวาได้ด้วยตัวเอง กับระบบนี้มันยังแสดงมันก็มีสติปัญญาอยู่หลายครั้ง รวมไปถึงเปล่งเสียงพูดได้อีกด้วยครับ Omega Psychomule Overdrive เป็น phase ที่ตัวยืนยันของ Omega Psychomule ถูกทำลาย นักบินจะสามารถควบคุมระบบของ Omega Psychomule ได้อย่างอิสระ โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆ และไม่มีระบบความปลอดภัยรองรับอีกด้วย ซึ่งจะทำงานเหมือนเดิม แต่จะเหนือกว่ากับตัวภายนอกของตัวหุ่น ที่ส่วนขาและไหล่จะมีปรากฏการณ์เซกโนวาขนาดเล็กลอยติดตามตัวหุ่นเป็นฟีเจอร์เสริมโหมดนี้สามารถใช้งานเพื่อใช้ในการหลีกเลี่ยงผลกระทบของการหยุดเวลาที่เกิดจากปรากฏการณ์เซกโนวาได้โดยตรง และเซกโนวาขนาดย่อส่วนตามตัวนี้ ยังสามารถใช้ในการป้องกันลำแสงขนาดใหญ่ได้อีกด้วยครับ เกร็ดเล็กน้อยของ GQuuuuuuX เครื่องนี้นะครับ ชื่อของ GQuuuuuuX จะมาจากคำว่า QuuuuuuuX ที่เป็นตัวแปรสำหรับใช้ในการทดสอบโค้ดที่จะขึ้นด้วย QuuuuuuuX และตามด้วย โฟ บาร์ หรือ Bus ครับ GQuuuuuuX เป็นกันดั้มตัวแรกที่ไม่ได้ระบุว่าเป็นกันดั้มอย่างชัดเจนตามสื่อการตลาดต่างๆนะครับ โดยจะเรียกเพียง GQuuuuuuX ไม่ได้เรียกว่ากันดั้ม QuuuuuuX ซึ่งก่อนหน้านี้ถึงจะมีหุ่นที่ใช้ G แต่ก็ยังมีคำว่ากันดั้มอยู่ด้วย นั่นก็คือ G-Cells ที่เรียกกันว่ากันดั้ม G-Cells นะครับ แล้วก็ดีไซน์ของวาลแคนที่ติดตั้งไว้ประหลาดกว่าหุ่นตัวอื่นๆ ที่ส่วนใหญ่จะติดตั้งที่หัวหรือว่าที่อก ส่วนตัวนี้จะติดตั้งไว้ตรงกระดูกไหปลาร้าของตัวหุ่นนะครับ ถึงผู้กำกับแกจะปฏิเสธให้ตายยังไงว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับเอวาเกเลียน แต่ว่ามีคุณฮิเดอากิอันโนะเป็นผู้เขียนบท แถมหุ่นยังทำท่าทางเหมือนกับมีจิตสำนึก เพื่อที่จะปกป้องนักบินอีก ไหนจะส่วนหัวที่เปิดได้เหมือนกับอ้าปาก แล้วยังมีเสียงคำรามประกอบด้วยอีก ยังไงก็เหมือนอีวามากๆครับ แถมหุ่นอีกตัวอย่าง GFreD ก็ยังมีสีเหมือนกับ อี วา ยูนิตที่หนึ่งเป๊ะเลยด้วยครับ และ GQuuuuuuX ยังมีความคล้ายคลึงกับ อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ Unicorn Gundam ทั้งหมดการใช้งานที่จะเปลี่ยนรูปร่างของเขา และยังมีระบบการควบคุมที่ผ่านความคิดทั้งหมด อีกทั้งยังมียูนิตพี่น้องเหมือนกันอีกด้วยครับ หลังจากที่อามาเทะได้ขึ้นมาขับ GQuuuuuuX ไปแล้วทำให้เธอถูกกลุ่ม Pomeranians ชวนเข้า Clan Battle เธอจึงได้รับคำเชิญ พร้อมกับไปพบนักบินของ Red Gundam ชูจิอิโต้และชวนเขามาเป็นมาฟคู่หูในการต่อสู้ โดยที่เธอจะใช้ชื่อว่า Machu ในการแข่ง ทั้งสองได้ฝ่าฟันศึกหลายต่อหลายครั้ง และก็สามารถเอาชนะมาได้ทุกครั้ง แม้ว่าหลังจากนั้นจะต้องเจอคู่ต่อสู้ที่ตึงมืออย่างกลุ่ม ซี อาร์ เอส ที่มีแม่มดแห่งสหพันธ์ชิโกะซูไคในหุ่นรุ่นใหม่ของ Zeon อย่างจิมล้อเล่นครับเกลกุ๊ก แต่เพราะว่าชูจิก็เลยสามารถเอาชนะมาได้ ต่อไปในการปะทะกับอดีตสามดาวดำถึงสองคนในริกดอม แต่ว่าในครั้งนี้ Machu กลับไม่สามารถขึ้นมาบังคับหุ่นได้ทัน ทำให้เนียงได้ขึ้นไปบังคับ GQuuuuuuX แทน ถึงในการต่อสู้ช่วงแรก เธอจะโดนโจมตีอย่างหนักอีกทั้งชูจิก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะพร้อมต่อสู้ แต่หลังจากผ่านไปสักระยะ เนียงก็สามารถเปิดใช้ระบบโอเมก้าไซโคมิลทำให้เธอสามารถต่อสู้และเอาชนะมาได้ในที่สุด สร้างความประหลาดใจให้กับ Machu เป็นอย่างมากครับ ต่อมาในช่วงการแข่งรอบสุดท้าย อันกิ หัวหน้าของทีม Pomeranians ที่ได้รู้ตัวนักบินและที่อยู่ของ Red Gundam และได้กำลังจะเปิดเผยข้อมูลเพื่อรับเงินรางวัลทำให้ Machu และ Nyaan วางแผนกันหลบหนีไปพร้อมกับชูจิ พวกเธอจึงได้ส่ง Machu ที่สามารถเข้าถึง safe ได้ไปขโมยเงินและให้ Nyaan เป็นผู้บังคับ GQuuuuuuX ในการต่อสู้ทว่าในการต่อสู้ครั้งนี้ชูจิและ Nyaan จะต้องเข้าปะทะกับ Twelve Olympian ที่มีแผนการในการสังหารคิชิเรียซาบี้ทำให้การต่อสู้ที่ถูกเปลี่ยนมาภายในโคโลนีว่าเซอร์ไพรส์แล้ว แต่ mobile suit ที่พวกเธอต้องเข้าปะทะด้วย ก็คือฮัมบราบิที่ดีไซน์สุดเท่กับไซโคกันดั้ม Mobile Armor เปลี่ยนรูปร่างได้ขนาดมหึมา ที่ทาง GQuuuuuuX และ Red Gundam ก็ไม่สามารถโจมตีได้เลย กับพวกเธอโดนไซโคกันดั้มโจมตีใส่ จนแทบจะไม่สามารถต่อสู้คืนได้ ในตอนนั้นเอง Nyaan ได้บอกกับชูจิว่าให้หนีไปพร้อมกับเธอ โดยที่ทิ้ง Machu ไว้ แต่ในจังหวะนั้นก็ได้เกิดปรากฏการณ์เซกโนวาขึ้นทำให้ Red Gundam หายตัวไปพร้อมกับชูจิ และ Nyaan ก็ได้หนีออกจากตรงนั้นไปด้วยเช่นกันทำให้ Machu ที่มาถึง GQuuuuuuX กลับต้องถูกล้อมจับกุม แต่เพราะว่า GQuuuuuuX ตอบสนองต่อความรู้สึกของเธอ จึงพาเธอบินหนีออกไป แต่ทว่าสุดท้ายก็ถูกชาเรียบูจับกุมไว้อยู่ดี และก็พาตัวเธอไปยังยานโซดอนครับ หลังจากนั้น Machu ก็ได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลปริศนาทำให้เธอสามารถเข้าถึง GQuuuuuuX และหนีออกไปจากยานโซดอนได้ มุ่งหน้าไปยังโลกได้สำเร็จ และ GQuuuuuuX ก็ได้ปลด Core Fighter ออก เพื่อช่วยให้เธอสามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัย ก่อนที่หุ่นจะจมลงสู่มหาสมุทรไป ไม่กี่วันต่อมา Machu หลังที่ได้พบแล้วก็พูดคุยกับลาล่าซูแล้ว เธอจึงได้บังคับ Core Fighter เพื่อกลับไปรวมกับ GQuuuuuuX ที่ใต้ทะเล ที่นั่นเธอได้พบเจอเข้ากับซากหุ่นขนาดใหญ่ที่จมอยู่ข้างๆกัน และในตอนที่เธอลอยขึ้นมาเหนือน้ำ เธอก็ได้ถูกจับกุมตัวอีกครั้ง โดยยานโซดอนที่ตามมาถึงยังโลก พร้อมกับเก็บกู้ Mobile Armor ปริศนาเครื่องนั้นขึ้นมา Mobile Armor ที่ถูกขนานนามว่ากุหลาบของชารอน ต่อมาแม้ Machu จะถูกคุมขังตัวอยู่ แต่เธอก็ได้รับการฝึกฝนการต่อสู้กับชาเรียโดยตรง เพื่อให้พร้อมสำหรับศึกที่จะมาถึง และเพียงไม่นานศึกในครั้งนั้นก็มาถึงณโซราเร อาวุธทำลายล้างชิ้นใหม่ของทาง Zeon ที่ในตอนนี้คิชิเรียได้สังหารพี่ชายของเธอกิเรน ที่เป็นผู้นำสูงสุด และได้ใช้ GFreD กันดั้มที่ถูกพัฒนามาพร้อมกับ GQuuuuuuX ในการเปิดใช้งานอาวุธเซกโนวาเพื่อทำลายป้อมปราการอวกาศอัลบาคู และกวาดล้างกองทัพของกีเรนให้สิ้นซากไป Machu ใน GQuuuuuuX ได้มุ่งหน้าเข้าไปยังโซราเรโดยการเปิดทางของคิเคโรกะที่บังคับโดยชาเรีย และที่นั่นเธอต้องเผชิญหน้ากับ GFreD และก็ได้รับรู้ว่านักบินของหุ่นเครื่องนี้ก็คือ Nyaan ทำให้พวกเธอได้ปะทะกันอยู่ช่วงหนึ่งก่อนที่ Machu จะทำลายอุปกรณ์ยืนยันของโอเมก้าไซโคมิลเพื่อใช้พลังงานเต็มพิกัดในการช่วยเหลือลาล่าซูนจากโลกอีกฟากที่ได้หลับไหลอยู่ภายใน Road of Charon พร้อมกับ Machu ได้พบกับชิโรสุที่ตัวจริงแล้วก็คือ Char Aznable ที่กลับมาบังคับ Red Gundam และหลังจากนั้นเธอก็ได้รู้ว่าความจริงแล้วชูจิเป็นคนที่มาจากโลกอีกฟากและในตอนนี้เขาต้องการที่จะสังหารลาล่าเพื่อยุติความเจ็บปวดอีกครั้งพร้อมกับดึงเอา mobile suit สีขาวมายังที่แห่งนี้จากระบบโยมันโทที่ชาได้ดัดแปลงเอาไว้สำหรับไว้ส่งคนต่างโลกกลับไป RX-78-2 Gundam ได้ปรากฏตัวขึ้น โดยมีชูจิเป็นนักบิน และได้เริ่มเข้าต่อสู้กับ GQuuuuuuX ก่อนที่ไม่นาน Nyaan ใน GFreD จะได้เข้ามาห้ามการต่อสู้เอาไว้ แต่ Machu ก็ได้ขอร้องเพื่อให้เธอมาเป็นมาฟในการหยุดยั้งชูจิเอาไว้ให้ได้ เลยทำให้ GQuuuuuuX และ GFreD ได้มุ่งหน้าเข้าต่อสู้กับกันดั้มอย่างดุเดือด การประสานงานอันยอดเยี่ยมของทั้งคู่ ได้สร้างการโจมตีอันต่อเนื่องที่ทำให้ชูจิถูกกดดันอยู่ฝ่ายเดียว จนกระทั่งชูจิได้ขยายร่างกันดั้มจนกลายเป็นหุ่นขนาดมโหฬารเข้าโจมตี GFreD จนถูกทำลายลงไป แต่ Nyaan ก็ยังสามารถหลบหนีออกมาได้โดยใช้ Core Fighter ทำให้ Machu ต้องบังคับ GQuuuuuuX เข้ารับการโจมตีขนาดใหญ่ของกันดั้มเอาไว้เพียงคนเดียว แต่เธอก็สามารถบังคับ GQuuuuuuX ในร่าง Overdrive เข้าป้องกันการโจมตีไว้ได้ และพุ่งเข้าจัดการชูจิ จิตของทั้งสองได้สื่อสารกัน พร้อมกับเสียงที่ดังก้องขึ้นออกมาจาก GQuuuuuuX เสียงวิงวอนของชายหนุ่มที่มาจากโลกอีกฟากอามูโรเรได้กล่าวว่าเขาไม่อยากจะเห็นกันดั้มต้องสังหารลาล่าอีกแล้ว ชูจิที่ได้ยินเสียงนั้นจึงยอมเข้าใจไปพร้อมๆกับ GQuuuuuuX ที่ได้เข้าทำการตัดหัวกันดั้มขนาดยักษ์เครื่องนี้ลงไปได้ และในตอนนั้นเอง ลาล่าและเอลเมดจากโลกอีกฟากก็ได้ใช้ปรากฏการณ์เซกโนวาอีกครั้ง เพื่อนำทุกสิ่งกลับไปอยู่ในโลกของมันที่ควรจะเป็น จบการต่อสู้ในไทม์ไลน์ของศักราช ยู ซี เส้นนี้ลงไปได้ในที่สุด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี วา ศูนย์หนึ่ง ผมล้อเล่นครับ GQuuuuuuX เรื่องนี้ถึงจะมีแค่ สิบสอง ตอน แต่สำหรับผมคือมันสนุกมากๆอยู่นะครับ ได้เห็นตัวนู้นตัวนี้โผล่มาฉากต่างๆที่ชวนให้นึกถึงภาพเก่าๆ ในยเสียงพากย์ทั้งไทยแล้วก็ทั้งญี่ปุ่นเลยนะครับ ที่ดึงนักพากย์ทั้งสามคนกลับมาหมดเลย ดูแล้วขนลุกมากๆ ถึงจะเสียดายที่คุณฟุริยะที่เป็นคนพากย์อามูโรออกมาแค่หน่อยเดียว แต่พอแกดันไปมีคดีเอาไว้เนี่ยแหละครับ แต่บริบทในเรื่องก็ impact พอตัวเลย ไหนจะความอลังการของระบบต่างๆในเรื่องนี้อีก สำหรับคนที่ดูกันดั้มในศักราช ยู ซี มา หรือว่ารู้เรื่องราวต่างๆ ก็น่าจะอินและก็สนุกไปด้วยนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้รู้เรื่องในศักราช ยู ซี อาจจะไม่ได้สนุกขนาดนั้นนะครับ แต่โดยรวมๆผมก็ดูมากและก็เต็มอิ่มสุดๆ และมันก็ทำให้ผมได้ทำคลิป GQuuuuuuX ออกมาสักทีด้วย แล้วทุกคนคิดเห็นยังไง ก็มาพูดคุยกับผม และก็ทุกคนในช่องคอมเมนต์ข้างล่างกันได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคนแน่นอน สำหรับวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ ยังไงก็ต้องขอฝากทุกคน ช่วยผมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ให้คนที่สนใจในกันดั้มหรือว่าหุ่นเหล็กต่างๆ ได้เห็นคลิปของผมกันมากขึ้นนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่สนับสนุน แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ